สวนรุ้งภูพานอินดี้ชาแนลสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้นะคะ ทางสวนรุ้งภูพานนะคะ จะได้พาเพื่อนๆนะคะ มาดูผักชี ฝรั่งนะคะ หน้าร้อนนะคะเพื่อนๆ อันนี้เพื่อนๆถือว่ามันสวยกันไหมคะ ต้นมันยังไม่โตนะคะเพื่อนๆ แต่เราก็ต้องถอนนะคะ สาเหตุที่เราก็ต้องถอนก็คือ เรา หว่านแบบหนาแน่นมากเลยนะคะ อันนี้นะคะ อยากจะบอกเพื่อนๆก่อนนะคะว่า เราเพาะ เมล็ดแบบไม่แช่นะคะ คือ หว่านในแปลงเลยนะคะ แล้วใช้ฟางคลุมนะคะ รดน้ำเช้าเย็นทุกวัน นะคะ ไม่ให้ขาดน้ำนะคะ เพราะว่าหน้าร้อน อัตราการงอกของ เมล็ดผักชี มันจะงอกไม่ดีนะคะ ไม่เหมือนหน้าหนาว แต่ว่า งอกออกมาแล้ว ตามที่เห็นนะคะเพื่อนๆ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จ จากการที่ทำกันนะคะ แล้วเราก็ใช้แปลงผักชีนะคะ แซมนะคะ ต้นคะน้านะคะ <laughs> เพื่อนๆเคยทำกันบ้างไหมคะ แซมตรงกลางร่องของอผักชีนะคะ เนี่ยค่ะ ทางสวนเราก็จะมาถอน แต่ว่าจะเลือกไอ้ ต้นที่ ใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ ในแถว ถอนเพื่อเราจะได้ไป จำหน่ายนะคะ พรุ่งนี้จะมีตลาดนัดชุมชนในหมู่บ้านนะคะ เราก็จะถอนแล้วก็ ทำเป็นกำๆนะคะ กำละสิบบาทนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปดูกำละสิบบาทของเราว่าจะเราทำเยอะทำน้อยขนาดไหนนะคะ นี่คือ กำละ สิบบาท ของสวนเรา กำใหญ่ไหมคะ สิบบาทนะคะ อันนี้ต้นเขายังไม่โตเท่าไหร่นะคะ แต่คิดว่าต้นขนาดนี้นะจะอร่อยเวลาทานจะหอม เนี่ยค่ะ เราก็ต้องแยกออกนะคะ เพราะว่ามันหนาแน่นเกิน เดี๋ยวต้นเล็กๆมันจะเรียวนะคะ มันจะไม่โต เนี่ยแหละค่ะ สาเหตุที่เราต้อง อ มาถอน ก่อนกำหนดนะคะ ก่อนระยะเวลาถอนนะคะ เพราะว่า เราหว่านเมล็ด ถี่มากค่ะ หนาแน่น อันนี้คือ ต้นผักหมนะคะ เราก็จะเก็บไปขายเช่นกันค่ะ เกิดขึ้นข้างแปลงเราก็ไม่ทิ้งนะคะ เราก็จะเด็ดไปขายด้วย เป็น อ่าอย่างน้อยๆห้าบาทสิบบาทได้ค่าตะลงตลาดก็ดีนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแปลงผักกาดสร้อยนะคะ ที่เราเคยทำคลิปไว้แล้วนะคะ มันเป็นแปลงผักกาดที่ไร้สารปลอดสารนะคะ ก็เลยไม่สวยนะคะ แต่ว่าเราเก็บ ไปขายใกล้จะหมดแปลงแล้ว อันนี้เหลือ เหลือไอ้ที่มันไม่สวย เราก็ไว้ทำ ผักส้มผักดองกินนะคะ ทำกินในครัวเรือน อันนี้คือ เราเก็บ เพื่อที่จะเตรียมไปตลาดนัด นะคะ ในหมู่บ้านทำกำละสิบบาทสิบบาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักบุ้ง ไม่ได้พาเพื่อนๆมาชมตอนที่สวยๆนะคะ อ่า เราเก็บได้สองรอบแล้ว อันนี้คืออีก เห็นไหมคะ ผักบุ้งก็จะเตรียมไปตลาดเช่นกันค่ะ ก็พาชมแปลงสวนผัก ที่เราปลูก แบบผสมผสานนะคะ หน้าร้อนหน้าแล้ง อันนี้ก็ ปกติก็จะเป็นแปลงอ่า ผักกาดกวางตุ้งนะคะ แต่แต่มัน ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ กวางตุ้งหน้านี้เจอแมลง ด้วง มัด กระโดด จัดการเรียบร้อย ก็เลยใส่โหระพา ไปเลยนะคะ แปลงนี้เป็นแปลงโหระพา โหระพาก็กำลังจะสวยนะคะ ส่วนแปลงนี้ก็จะเป็นแปลงผักบุ้งจีน เราก็จะแซมไว้อีกแปลงหนึ่งเผื่อแปลงนั้นหมดเราก็จะแปลงนี้ขึ้นพอดีนะคะ ระหว่างแปลงผักบุ้งจีนเราก็จะมีต้น ถั่วพูนะคะ ถั่วพู นี่นะคะ การทำแปลงผักหน้าร้อนนะคะ ผักที่ประเภทกินใบนะคะ มันจะทำยากนะคะ เพราะว่าเจอแดดจัด เจอแมลง เราก็จะเน้นทีนี้เราจะไปเน้นในด้านอ่า พวกไม้เครือนะคะ นี่ก็จะเป็นถั่วพู แล้วก็จะมีอ่า ฟักนะคะ ฟักแฟง เพื่อที่จะนำมาปลูกในแปลงนะคะ เราเพาะไว้แล้วค่ะ แล้วก็จะมีถั่วลิสงนะคะ ปลูกไว้เพื่อที่จะไว้ต้มไว้ทานกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นมะเขือเทศ มะเขือเทศที่ต้นที่ต้นเล็กๆที่เราปลูกวันนั้นนะคะ วันที่เราเอ่อได้ถ่ายทำคลิปไปให้เพื่อนๆได้ดูก็ลองเข้าไปชมกันนะคะ เขาก็กำลังจะโตนะคะ แปลงนี้นะคะ ต้นมะเขือเทศนะคะ ที่เล็กๆ แต่เขาก็กำลังจะโตได้แล้วนะคะ ยังไม่มีต้นตายสักต้นนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นถั่วลิสงข้างๆอ่ะ ถั่วลิสงที่เรา ปลูกมันก็จะรดน้ำเปียกก็จะมีต้นผักโหมขึ้นด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเงินให้เราได้ด้วยนะคะ เนี่ย อย่างนี้ลวกกินกับ แจ่วกับป่น อร่อยนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นถั่ว ถั่วฝักยาวสีม่วงนะคะ ยังไม่มีเวลาทำค้างให้เขาเลยค่ะ ค้างเราก็จะใช้แบบฟางนะคะ ใส่เสาแล้วก็จะใส่ฟางถักนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูอ่าสลัดกันนะคะ สลัดเราจะปลูกใต้ร่ม ร่มยางนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ นี่ก็จะเป็นแปลงสลัดนะคะ สลัดแบบหว่านเมล็ดเลยนะคะ เราไม่ได้ อ่านำต้น กล้ามันมาเพาะมาปลูกนะคะ เราหว่านเลยนะคะ แล้วกินแบบนี้อร่อยนะคะ ต้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ เนี่ยจะอร่อยนะคะ มือดำ เนี่ยนะคะ ระหว่างแปลงสลัดเราก็จะปลูกอ่าอันนี้คือต้นผักกูดนะคะ ต้นผักกูดไว้ในระหว่าง แถวไอ้ผักสลัดนะคะ ผักกูด ถ้าโตเราก็จะได้กินผักกูดไปด้วยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ แปลงสลัดในร่มนะคะ หน้าร้อน ก็จะสวยประมาณนี้เลยค่ะ ต้นเขาจะไม่ได้อวบใหญ่นะคะ แต่ ทางเราก็ชอบแบบนี้ค่ะ กินอร่อยนะคะ ต้นเล็กๆอ่อนๆนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นแปลงอ่าผักชีลาวหน้าร้อนนะคะ เห็นไหมคะกำลัง จะเติบโตค่ะ ระหว่างอ่าแปลงผักชีลาวเราก็จะมีสลัด อันนี้ก็จะเป็นสลัดสีแดงนะคะ แล้วก็จะมาแซมแซม แซมไว้นะคะ นี่ค่ะ ผักชีลาว เกิดยากมากเลยนะคะ หน้าร้อนกว่าจะเกิดนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้แช่เมล็ดก่อนเพาะนะคะเพื่อนๆ เนี่ยนะคะ อันนี้กำลังจะสวยแล้วค่ะ นี่ก็เป็นแปลงมะเขือเทศเก่า ไว้เอาเมล็ดนะคะ ใครสนใจเมล็ดมีนะคะเพื่อนๆ อันนี้ ช้อนชา อันนี้ก็เป็นสลัดที่เราเพาะไว้แต่เราไม่ได้ลงแปลงนะคะ เราไม่ได้เตรียมแปลงไว้ อันนี้ก็จะเป็น ต้นพันธุ์ สวยไหมคะ สวยไหมคะ เป็นเจดีเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้โห กำลังจะมีดอกนะคะ เราจะเอาพันธุ์สลัดนะคะ จะได้ไม่ต้องซื้อเขานะคะเพื่อนๆ ค่ะ ข้างๆนี้ก็จะเป็นแปลงแมงลักนะคะ ในแมงลักเราก็จะมีต้นมะเขือเทศนะคะ ปลูกแซมแซมไว้ คือว่างตรงไหนปลูกตรงนั้นเลยค่ะ แต่ว่า อ่า หน้าแล้ง ผักเรายังไม่สวยเท่าไหร่ แต่ก็ทำเงินให้เราได้แล้วนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม คลิปของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็น กำลังใจให้เรา ได้ถ่ายทอด การเกษตร ที่ทำแบบบ้านๆ ทำแบบง่ายๆ สไตล์สวนรุ้งภูพานนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ แล้วก็มีหลายอย่างนะคะ ภายในสวนนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณที่เพื่อนๆเข้ามารับชมคลิป แล้วก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ